สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับเกียว Smile Today เฮ้ย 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 แล้วก็
น้องสกอร์
น้องสกอร์นะคะ วันนี้เราก็จะไปที่ไหนกันนะคะป้า
ไปที่ไร่ค่ะ
ไร่ ไร่อะไรคะ
ไร่ปลูกข้าวค่ะ
ไร่ปลูกข้าวนะคะ นี่ก็มีผัก อ้าว มีอันนี้ด้วย อุ๊ย สีเขียวพอดีเป๊ะเลยอ่ะ เออ
ลองไปถามเขาว่าไร่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปไร่แล้วนะ
ไร่อะไรไม่รู้
ฮะ
ไร่อะไร ไร่ข้าว
ไร่ข้าวเหรอ
ไร่นา
ไร่นา
ใช่ไหม
ไร่ข้าวนา ไร่ข้าวนา ไปละ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเกียวจะถ่ายวิวให้ดูนะคะ ไป let's go นี่จะไปไร่กันแล้วนะคะทุกคน แน่แชะ พี่แพรว พี่แพรว มาซ่ออะไรตอนนี้จ๊ะ
แล้วจ้า
น้องสกอร์ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เนาะ ยาย่า ยาย่า อันนี้ป้าแก้วค่ะ เพื่อน เพื่อน แก แกเลอะ เลอะ แกเลอะ เออ เลอะ ดูหมอกยังมีอยู่เลยนะคะ เนี่ย เมื่อเช้าอ่ะ หมอกตรงนี้เต็มเลยนะ เกียวจะบอกให้ โอ้ Oh my god อุ้ย ดูสิหมอกทุกคน ป๊าด ดู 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 บรรยากาศคือดีมากเลยนะเกียว โอ้ เนี่ย โอ้โห ดูทางสิ โอ้โห ทางชันมากเลยนะเนี่ย ดีมากมากเลยค่ะ อู้ โย่ ว้าว โย่ โอ้ ตูเลนะมาเลยซาเลยซีมิโย มิเยมิโย เอ๊ะ อาจจะได้เรียนเป็นเหรอ เอ๊ะ งานนี้ก็ชิเด Let's go เว้ย Hey, let's go. Hi, let's go, let's go. Let's go. Bye bye. โอ้ บรรยากาศคือดีมาก อากาศหนาวเนาะ น้ำไง เลยอะ เลยแล้วค่ะ แล้วพี่ เลยนี่ พี่บัวจะนอนเนี่ย อากาศหนาวไหม
หนาวมาก
ใช่ หนาวมาก โอ้ ดูสิทุกคน บรรยากาศคือแบบว่าสุดยอดมาก ยังมีหมอกอยู่นะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว 8 โมงกว่าแล้ว 8 โมงกว่า แล้วหมอกยังแบบว่า ฮาย บ๊ายบาย ว้าว ไปไหนคะ ไปไหน
ไปไหมคะ
ไปไหมคะ
ไปไหน ไปไหน จะไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน ไปไหน
เอาไม่ใช่
มาชอปเปอร์ ไปไหนคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ว้าว โอ้ ดูสิทุกคน หมอก อุ้ย สวยมาก สุดยอด อ้าว สวยมาก นี่ตอนนี้มาขอซื้อมะม่วงไปกินที่ไร่ ยายา
ของดอง
ของดอง ของดอง เออ ซื้อ โอเค เลิศ เลิศ โอเคค่ะทุกคน ไป เนี่ย โอเค ไป เออ นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นโฮมสเตย์ มาแล้ว ไม่มีใคร โอ้ ทุเรียน โอ้ ทุเรียน โอ้ ทุเรียน กลับมากินได้ไหมอ่ะพี่
กลับมากินได้ไหม
โอ้ อันนี้เขาปลูกผักแน่ๆ เลยนะ โอ้ เฮ เขาปลูกเห็ด เห็ด สนุกไหมทุกคน
สนุกมาก
สนุกไหม แกสนุกมาก เลิศ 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 เลิศเลยค่ะแก อ้าว เลิศ เลิศค่ะ เลิศ เฮ้ย สนุกไหมพี่ย่า สนุกมากค่ะ อ้าว อ้าว เย้ เดินแล้วหนึ่ง โอ้ โอ้ ดูสิ สวยมากทุกคน นี่ โอ้ นาสวยมากนะคะทุกคน นี่ นาก็คือสะอาดเรียบร้อย เป็นชั้น เป็นชั้น โอ้ โอ้ ดูทางสิทุกคน อ้าว ยาว โอ้ no ดูทาง แต่ว่า อุ้ย ดูหมอกสิ เหมือนฤดูหนาวเลยอะ ทุกคนดูบรรยากาศข้างหลัง อู้ กิตตี้ ดูกิตตี้ สวยมาก โอ้ ทาง ไอ้ยา หี หมอกสวยมากทุกคน ป๊าดโธ่ โอ้ ว้าว ไอ้ยา อี สวยมาก อุ้ย เอามาเชอปา บ๊ายบายดิ บ๊ายบาย โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงกันสักที นี่นะคะ ก็เราก็มาถึงที่ไร่แล้วนะคะ ยังไม่ถึงหรอกเนาะ อันนี้แค่ลงจากรถนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินลงไป โอ้ ตายละ ไป อะไรเดี๋ยวเลย อันไหนคะ พี่กอย อันไหน อ๋อ ข้างล่างนู้นนะคะ นี่ เราจะต้องเดินลงไป
ใช่
ใช่ไหมคะ โอเค โอเค ไปทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปเลยนะคะ เกียวจะบอกว่าที่เนี่ยบรรยากาศคือดีมากเลย หมอกก็คือมีเป็นที่เป็นที่เนาะ เนี่ย ผลของการทำไร่หมุนเวียนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อากาศก็จะสดชื่นตลอดเวลา ลมหายใจไปค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินลงนะคะ เอ้ย อันนี้เขาปลูกข้าวแล้วนะคะทุกคน อันนู้นเหรอ อันนู้นเหรอ กลิ้งลงไปไม่ได้เหรอ กลิ้งลงไปเลยได้ไหมอ่ะ นี่ทุกคน ตัวนี้ทุกคนเคยเห็นใช่ไหม เวลาเราจับมันแล้วนะ มันจะม้วนตัวแบบว่า มันจะแบบอะไรนะ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เขาเรียกว่าแบบป้องกันตัวนะคะ เขาจะหมุนตัวเป็นวงกลมนะ ทุกคนดูนะ นี่ น้องเดินอยู่ เดี๋ยวเกลจะนี่ให้ดูนะ ตึ๊บ ตึ๊บ เนี่ย โอ้ น้องกลิ้งลงไปแล้วอะ นี่นะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้เลย ไม่อันตรายนะคะทุกคน น้องเขากัดไม่ได้ ไม่เป็นอันตรายต่อเรานะคะ นี่ อุ้ย น่ารักตะมุตะมินะคะ นี่ ไป เดี๋ยวเราจะวางน้องไว้ตรงนี้ เราก็จะลงไปที่นู่น ยังไม่ถึงสักที ไปค่ะ โอเคนะคะทุกคน นี่เกลก็ได้ผักกูดมาแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคน เราจะมากินข้าวในไร่นะคะ ดูป้าเขาห่อละ ห่อข้าว
เราไม่ได้เอามือต้มมาเหรอ
นี่ โอ้ อ๋อ นี่ข้าว โอ้ แล้ววันนี้จะเป็นแกง โอ้
ไม่มีจานนะ
ไม่มีจาน ใช้บะหญ้า ใช้ใบไม้ เออ
จะไม่ใบไม้ละ
ใบ
ปะยือแล
ปะยือแลกับปะยือแลค่ะ โอเคนะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้เราจะมากินข้าวกันแล้วนะคะ เราจะมากินข้าวกันแล้วนะคะ นี่ นี่ อันนี้จะเป็นน้ำพริกใช่ไหมคะป้า น้ำพริกปลาทูนะคะ ที่เกลชอบกินอยู่บ่อยๆ
นี่แกงอะไรคะ
แกงอันนี้
แกงหน่อไม้
ไม่ใช่ แกงอันเนี้ย
แกง
เคอ เคอ
เคอ
แกง
สะโดจ้อ
อะ แกงอะไรนะ เห็ด
ป้ากินแล้ว อร่อยไหมป้า
อร่อยไหมป้า
เห็ดลงหน่อยพ่อ
ใช่ฮะ
เห็ดไข่
นี่ อ๋อ เห็ดไข่
แต่นี่นะ แต่ปลาหวานนะ
ตาอูจุขี้หอยอยู่ อูตะปวะ
นี่ นี่
กิน กิน ทมิซา ทมิซา
นี่ทมิซา
เย่ นึกว่าอีกก้อนเลยสิ โอเค
อร่อยมาก
ก็เกวะ
ยาวที่มันลองคลาหอมดิ
ยาวที่ มามีน้ำใจ มีน้ำใจ มีตะโอมา แต่ก็มา เพียวเฉย
เออ อย่าเย่
ดูละครบ่
ได้เอาละ บ้านโคตรแล้วจะมาแล้วก็แล้วนะ บ้านไหนอะ
เอา โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเกลก็จะมาถางหญ้าเลยนะคะ นี่ เกลจะสอนวิธีการถางหญ้านะ นี่ ถอนอย่างนี้เหรอ ไม่รู้ถอนมั่วเหมือนกันนะคะ นี่เราก็จะ อันนี้ไว้เป็นแบบนี้ ไม่รู้นะ เกลก็ไม่เคยถางเหมือนกัน ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ได้ประมาณนี้นะ แล้วเขาก็จะแบบอย่างนี้ไว้ใช่ไหม แบบมาแล้วเป็นปูเป็นปูใช่ไหม อันนี้ข้าวเหรอ อ๋อ ข้าว ให้พี่ยา ให้พี่ยา
พี่ยาไม่เอาครับ
ให้พี่ยาค่ะ
พี่ยาไม่เอาครับ อ๋อ ไม่เอา ให้ป้านู่น
ถ่ายรูปให้หน่อย อีไปดูหน้าก่อน ดูหน้าก่อน ดูปะคือหมอปะคือ
ป้า ให้ป้า
ขอแต่งงานเลย ขอแต่งงานตัวนี้เลย แต่งงานยังไง พี่จะตัดด้วย
นี่นะคะ อย่างนี้เลย เราก็จะถางไปเรื่อยๆ นะคะ โอเคทุกคน เจอกัน
โอ้โห ทั้งไร่เนาะ ใช่ สุดยอด คนที่ทำนี่นะ โคตรแบบ โคตรสุดยอดอะ แกว่าไหม
ขยันมากๆ
โคตรสุดยอดเนาะ
ใช่ โคตรสุดยอด
ใช่ เลิศ
โคตรสุดยอด โอเคนะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้เราก็ได้ถางหญ้าไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะถางต่อไปนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เกียวด้วยนะคะ นี่ธรรมชาติ เกียวจะบอกว่าสวยมากๆ นะคะ คือสดชื่นมากเลยใช่ไหมสกอร์ แบบว่าหูย นานๆ ทีจะได้มาแบบนี้เนาะ แบบว่า
ใช่ค่ะ ฝนตกแล้วเหรอ
หน้าฝนจะตก ใช่
เนี่ยหมอก ให้ดูหมอกทุกคน
ดูหมอก
ใกล้ๆ เลยนะคะ แบบว่า อุ๊ย สุดยอดค่ะ บางปุริเย่ค่ะ ทุกคน บ๊ายบาย